สวัสดีครับเด็กๆ ใกล้จะสอบกันแล้วนะ สวนวันเสาร์อาทิตย์นี้ คิดว่าขอมาเติมพลังให้เด็กๆละกันนะ <laughs> ว่าใครพร้อมไม่พร้อมพี่แม็กไม่รู้ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือมาก็เยอะแล้ว แต่อาจจะยังไม่มีเทคนิคในการทำข้อสอบนะครับ ขอเป็นคนมาให้เทคนิคเด็กๆละกันนะครับ วันละข้อเอาอย่างนี้ ขอปฏิญาณว่าจะโพสต์วันละข้อจนกว่าจะถึงสวนนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเอาข้อ 3 ของปี 2564 ก็คือข้อสอบปีที่แล้วมาให้ดูเนาะบางคนทำแล้ว เดี๋ยวก็ดูเฉลยได้เลย แต่ใครที่ยังไม่ได้ทำพี่แม็กเน้นย้ำว่า pause วิดีโอก่อนนะครับ จับเวลาสัก 1 นาทีครึ่ง 2 นาทีเพื่อลุยข้อนี้ก่อนนะครับpause ตอนนี้เลยลูก แล้วเดี๋ยวพี่แม็กจะเฉลยแล้วนะ สำหรับคนที่อยากดูเฉลยแล้วเรามาลุยกันเลยนะครับ ข้อนี้นะสำคัญที่สุดก่อนเลย เราต้องดูข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ มาลุยกัน โจทย์เนี่ยเขาให้มาเป็นจำนวนนิวตรอนอิเล็กตรอน ปกติให้มาแบบนี้หาอะไรก่อนเลย สิ่งที่เราต้องหาก็คือเลขอะตอมเลขมวลใช่ไหมลุยก่อนเลยนะครับ 26 อิเล็กตรอนตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ตัว T เนี่ยเขาเสียอิเล็กตรอนไป 2 ยังเหลือตั้ง 26 แปลว่าก่อนหน้านี้ T มีอิเล็กตรอน 28 นะครับ จัดไป 28 นี้นะครับ เอาไปวางเป็นเลขอะตอมได้เลย เนาะ จะหาเลขมวลทำยังไงลูก บวกด้วยนิวตรอนขึ้นไป 30 ใช่ไหมเราก็จะได้ทั้งหมด 58 นะครับ เห็นไหมได้ T ละ เช็คเลยกอไก่ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุ T คือ 2858 จริงไหมตอบถูกต้องนะครับข้าม คราวนี้เราไปดูตัว x ตัว x บ้าง ตัว x นะครับ รอบนี้เป็นประจุลบ ประจุลบคือรับอิเล็กตรอนเข้ามา เฮ้ย รับอิเล็กตรอนเข้ามาแล้วได้ 35 แปลว่าก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่ มี 34 นะครับ น้อยกว่านี้อันหนึ่งใช่ไหม เราวางเลยจ้า 34 เป็นเลขอะตอมแป๊บหนึ่ง เลื่อนพลาดนะครับ 34 เป็นเลขอะตอมนะครับ เลขมวลเป็นเท่าไหร่ ไม่ต้องคำนวณละ เขาให้มาละ 78 นะครับ ตรงนี้เลย เช็คซิขอไข่ถูกไหมนะครับ ขอไข่เนี่ยมีชิ้นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่า x มี 44 นิวตรอน วิธีเช็คก็คือเอามาลบกันใช่ไหมได้ 44 โอเค นิวตรอนนะครับ ถูกต้อง แต่ part ข้างหน้าที่บอกว่าอยู่หมู่ 16 คาบ 4 เนี่ย อันนี้จะรู้ได้ต้องทำยังไง ต้องจัดอิเล็กตรอนนะครับ ต้องจัดอิเล็กตรอนมานะ จัดอิเล็กตรอนยังไงนะครับ 34 ทุกคน มันมีจัดอิเล็กตรอนหลายแบบใช่ไหม แต่ว่าพี่จะจัดแบบระดับพลังงานหลักที่บอกว่า 2882 อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เราก็จะเขียนนะครับ เริ่มต้นจากชั้นแรกนะ ใส่อิเล็กตรอนได้ 2 ตัวใช่ไหม ชั้นถัดไปได้8นะ ชั้นถัดไปอีกได้ 18 ไม่ต้องงงนะ ตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ มันมาจากสูตร 2n กำลัง2นะครับ เป็นจำนวนอิเล็กตรอนมากที่สุดที่ชั้นนั้นสามารถรับได้ โอเคปะ คราวนี้จัดไปเรื่อยๆก็จะเหลือ 6 ถูกไหมตัวนี้เนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างนะครับสิ่งที่มันบอกได้ก็คือไอ้ตัวเลข4ตัวเนี้ยบ่งบอกว่าเป็นธาตุคาบที่4ธาตุคาบที่4และสำคัญมากๆเลยนะตัวเลขตัวสุดท้ายอันนี้จะบอก valence electron ซึ่ง valence electron จะใช้บอกหมู่นะครับแต่เน้นย้ำว่าเป็นระบบหมู่แบบ A นะเป็นระบบเก่าถ้าทุกคนจำได้เนี่ยระบบเก่าก็คือ 1A 2A แล้วมันจะคั่นด้วย transition 10 ตัวใช่ไหม แล้วก็ค่อย 3A 4A ไล่ไปใช่ไหม ดังนั้นในระบบใหม่เด็กๆในระบบใหม่ต้องระวังมันจะไม่ได้เรียกว่า 6A นะแต่มันจะเรียก 1 2 3 ไล่ไปเนาะ ถึง 12 จบ transition เนี่ยจะเป็น 12 นะครับแล้วพอมา 3A ก็ 13 14 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยมันอยู่ 6A แปลว่าในระบบใหม่เขาคือหมู่อะไรบวกไป 10 ก็คือ 16 นะ จัดไปนะครับ 16 นะครับงั้นข้อขอไข่ถูกต้องด้านหน้าก็ถูกด้านหลังก็ถูกนะครับก็ยังไม่ผิดเนาะ โอเค ไปต่อนะเด็กๆไปต่อนะครับคอควาย Ti 2บวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเท่านี้จริงไหมนะครับข้อนี้เนี่ยเอามาดักโดยเฉพาะเลยเด็กๆเราต้องดูก่อนว่า Ti เนี่ยนะครับเขาเป็นโลหะ transition หรือเปล่า คำถามที่จะเช็คยังไงว่าเป็นโลหะ transition นะครับปกติเนี่ยพี่แม็กอะจะให้ท่องอยู่แล้วนะครับว่า ถ้ามันมีเลขอะตอมอยู่ระหว่าง 21 ถึง 30 อันเนี้ยเป็นโลหะ transition คาบแรกแน่นอนนะครับอันนี้คือ transition เนาะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเป็นโลหะ transition เนี่ยเราจะต้องใช้กฎเกณฑ์นี้ครับจัดก่อนตัด จัดก่อนตัดก็คือจัดเรียงอิเล็กตรอนเสร็จแล้วค่อยตัดอิเล็กตรอนนะครับดังนั้นเราจัดเรียงอิเล็กตรอนก่อน 28 นี่จัดยังไงจัดแบบแก๊สเฉื่อยเนาะ เริ่มที่อาร์กอนนะครับอาร์กอนเนี่ยเขาจะจบที่ 3p เนาะ ก็จะต่อที่ 4s นะครับ ถามว่าต้องต่ออีกกี่อิเล็กตรอนเราก็ต้องรู้ไงว่าอาร์กอนมัน18อิเล็กตรอนเนาะแปลว่าเราต้องจัดอีก10ก็คือ 4s2 3d8 นะครับ 3d8 อันนี้คือจัดเรียงอิเล็กตรอนเรียบร้อยแล้ว แต่โจทย์เนี่ยถามอะไรโจทย์ถาม T2 บวก T2 บวกแปลว่าเราต้องตัดอิเล็กตรอนออกกี่ตัว2ตัวนะครับและเวลาตัดมีข้อแม้ด้วยจะตัดจาก 4s ก่อน 3d นะเด็กๆนะครับดังนั้นเราก็จะตัดโชะแบบนี้ แปลว่าการจัดเรียงของ T2 บวกจะอยู่ที่อาร์กอน 3d8 แต่โจทย์บอกว่าอาร์กอน 3d6 cs2 ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับเพราะมันไม่เหมือนกับที่เราควรจะจัดได้คืออาร์กอน 3d8 แปลว่าข้อนี้เป็นไง ข้อนี้ก็ผิดนะครับข้อนี้ก็ผิดก็หวานหมูเลยตอบข้อคอควายนะครับ ข้อนี้เขาเอามาดักโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยคิดง่ายๆว่า T2 บวกมัน26อิเล็กตรอนใช่ไหมแล้วเราก็จัดเป็นอาร์กอน CS2 3D6 เนาะ แบบนี้จะผิด แบบนี้จะผิดเพราะว่ากฎเกณฑ์ของเขาบอกว่าเราห้ามจัดอิเล็กตรอนของตัว2บวกโดยตรงแต่เราต้องจัดของ ตัวที่เป็นกลางก่อนแล้วเราค่อยไปตัดอิเล็กตรอนทีหลัง โอเคนะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายงองูงองู ที่มีขนาดอะตอมที่ใหญ่กว่า x จริงไหม อันนี้เนี่ยเราต้องวางมันลงไปบนตารางธาตุก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าขนาดอะตอมเนี่ยมีเทรนด์เป็นซ้ายล่างยิ่งซ้ายยิ่งใหญ่ยิ่งล่างยิ่งใหญ่ ดังนั้นเราต้องวางไปก่อนว่า t กับ x อยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละพี่ก็ลองเลย t เนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่นะเขาเป็น28ใช่ป่ะ ซึ่งอยู่ตรงกลาง transition ใช่ไหมปุ๊บอยู่ตรงกลาง transition แล้วทุกคนจำได้นะแก๊สเฉื่อยตรงเนี้ยนะครับที่ อยู่ในคาบเดียวกันมันสุดที่36คือคริปตอน แปลว่าไอ้เจ้าตัวอะไรนะตัว x เนี่ยซึ่งอยู่34เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ อาจจะไปอยู่ทางขวาของ t อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นกรณีนี้ อะตอมมันเป็นซ้ายล่างแปลว่าใครใหญ่กว่าเนี่ย t ใหญ่กว่า x นะครับขนาดของ t ใหญ่กว่า x ไปดูซะจริงไหม ขนาดอะตอมของ t ใหญ่กว่า x โอ้ชื่นใจนะครับถูกต้อง เนาะแต่ยังมีแต่อีก t 2บวกขนาดไอออนเล็กกว่า x 2ลบ อันนี้ก็จริงอีกนะครับอันนี้ก็จริงอีกให้เด็กๆโน้ตเอาไว้นะว่า นะครับไอออนที่เป็นประจุลบอะโดยทั่วไปนะใช้คำว่าโดยทั่วไปมันจะขนาดใหญ่กว่าไอออนที่เป็นกลาง ไอออนเป็นกลางไม่ได้ไว้ขอโทษพวกประจุลบนะครับจะใหญ่กว่ากลางก็คือไม่มีประจุแล้วก็ใหญ่กว่าไอออนที่ติดประจุบวกตามลำดับนะครับโดยทั่วไปเป็นแบบนี้ดังนั้นข้อนี้ก็เลยงองูก็เลยถูกต้องนะครับข้อนี้ก็เลยตอบคอควายไป เห็นไหมจะเห็นว่าในข้อเดียวของเขาเนี่ยโอ้โหเขาวัดเรื่องราวเยอะมากเลยนะตั้งแต่1อนุภาคมูลฐานโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนใช่ไหมวัดเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนเพื่อดูหมู่ดูคาบโอ้โห วัดข้อยกเว้นของการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ transition นะครับแล้วก็ยังวัดเรื่องขนาดอะตอมแนวโน้มตารางธาตุอีกโอ้โหในข้อเดียวกันนะครับ ไม่ง่ายนะครับแต่จริงๆก็ไม่ยากนะเห็นป่าวว่าถ้าเรามี trick แล้วเราแม่นเรื่องแต่ละเรื่องมากพอเนี่ยเราจะทำง่ายมากเหมือนดีดนิ้วเลยนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้พี่แม็กเนี่ยแทบไม่ได้ใช้ระบบประมวลผลเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วนะ ก็ ข้างหลังคืออะไรนี่อันนี้คือนะครับ หนังสือ M100 นะครับอันนี้พี่แม็กภูมิใจเสนอจริงๆซื้อตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วล่ะลูกนะครับเพราะว่า นะเหลืออีกแค่5วันนะครับจะไปเอาอะไรแต่ว่าถ้าสมมุติสอบรอบนี้แล้วเรารู้สึกไม่พร้อมจริงๆอะไรเงี้ย รอบหน้าเอาใหม่ได้นะลง M100 นะครับเพราะว่าใน M100 ในคอร์สพี่เนี่ยพี่จะสอนเทคนิคและ trick ทำข้อพวกนี้ทั้งหมดเลยอย่างรวดเร็ว และไม่เอ๋อแน่นอนนะครับถ้าเกิดทำได้เรียบร้อยในจบเล่มนี้แล้ว ข้อ3เนี่ยหนูทำไม่ถึง1นาทีก็เสร็จแล้วนะครับเป็นเทพไปแล้ว โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับวันถัดไปเดี๋ยวเอามาข้อเด็ดๆมาให้ลุยกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับโอเคเจอกันครับบ๊ายบาย